สวัสดีครับผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว วันนี้มาทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย GM GM <laughs> เปิดได้ผม GM เปิดได้ผมสฟิงค์เฉย มา เข้าเรื่องเลยวันนี้จะมาเปิดกล่องกุญแจ 5 นะครับ 10 แพ็ค 500 กล่อง เป็นเงิน 4,000 บาทนะครับผม 3,990 ครับ 3,990 บาท จัดไปเลย อย่ารีรอ อย่ารอช้า อย่ารอรี เอามีคนอยากออกคลิป มีคนอยากออกคลิป มีคนอยากออกคลิป มีคนจะออกคลิปด้วย เดี๋ยวรับแพ็คก่อน เพิ่งเติมมาสดๆเลย หมดแล้ว มาจัดไป ทุนมี 1522M จดไว้ก่อน ไปเลยกล่องแรก ไป 500ก็เอ้ย โซน 4 มากล่อง 3 ไอ้สัตว์ กล่อง 3 ก็มาแล้วว่า สวยดิ อย่าเกลือนะคลิปเนี่ย 4,000 บาทนะ 3,990 เว้ย โซน 4 มากล่องแรก เหมือนคลิปที่แล้วอะ คลิปที่แล้วโซน 4 มากล่อง 2 30M มากล่องยังไม่ถึง 10 เลยมั้ง สักพักแม่งไม่มาเลยยาวๆ เฮ้ย อย่างเงียบเฮ้ย อย่างเงียบเฮ้ย สว่านนี่ก็บอกเลยซื้อเอาก็ได้สว่านนะไม่ต้องมาหรอก เพื่อคนดูครับจัดไป เราทำได้ 30M ยังไม่มาเลย บอสซับมาหน่อย เน้นโซน 4 กับบอสซับแล้วก็ 30M นะครับผม เน้น 3 อย่างนี้ ยาวๆเลยจะได้ไม่ต้องคลิปยาว คนดูไม่ชอบดูคลิปนานๆ ไม่ชอบดูพวกลีลาเดี๋ยวจัดให้เร็วๆเลย บายเอ็กมาดีหน่อย 30M มา จัดไป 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 จะ100 กล่องแล้วไวยังวะ จะไวไปแล้ววะ 2 นาทีเอง 3 นาที ไม่เป็นไร คนดูไม่ชอบลีลา จัดให้ไวๆเลย ฮอลลี่ดากอนในกล่องเนี้ยเปิดไปหลายพันกล่องแล้วไม่รู้ว่ามันมีโล่จริงหรือเปล่านะหรือบั๊กหรือภาพมันค้างครับ GM ฮัลโหลไม่เคยได้โล่เลยนะฮัลโหล เคยมีใครได้ไหมจากกล่อง5เนี่ยโล่นะ ไม่น่ามีนะ จะ100กล่องแล้วเฮ้ย โซนโฟมาอันเดียวเองเหรอ 30M อันเดียวเองเหรอ เกินปุยมุย เกินปุยรอบนั้น500กล่องได้ต้อง 780M อ่ะคิดเอาโซนโฟอีก5อัน บอสซับอีก6อัน เดี๋ยวดูรอบนี้500กล่องเหมือนกัน จะได้สักกี่ M ว่า เฮ้ย 30M มาอันเดียวเฮีย100กว่ากล่องแล้วโซนโฟมา2 30M มาต้องขยับต้องขยับมันเป็น trick มันเป็น trick ของลิซ่านะครับ ต้องขยับต้องขยับเป็น trick ของลิซ่า นี่ต้องขยับอีกทีหนึ่ง ถ้ายืนนิ่งมันจะหลอกกินเรามันจะนึกว่าเราเปิด macro นี่ต้องขยับต้องขยับอีกทีหนึ่ง นี่ขยับขยับขวาซ้ายอีกทีหนึ่งนี่มันเป็นสูตร แต่ 30M ก็มาไม่เกิน10กล่อง หมด130กล่องแล้วโอ้โหเฮ้ย GM ได้ผมอีกแล้วว่าเกิน ทำไมผมเปิด ไม่ได้เลยอ่ะ250ฟองอ่ะสฟิงค์ไม่ได้เลยนะ ได้ปะเอ้ยได้ชิ้นเดียวได้รองเท้าเซล่า มีใครรับบ้างไหนของพวกนี้อ่ะมันเต็มโกดังเยอะจัดเลยเนี่ยรับเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยพวกของเปิดอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ของเปิด กล่องบิ๊กอ่ะเอ้ยกล่องโล่อ่ะ มีใครรับบ้างไหมติดต่อมาได้นะครับผม ไม่ลืมขยับโอ้โหผิดทิกโอ้โหเฮ้ย เห็ดโรสมาวะมาทำไมเห็ดโรสไม่เอาเอาโซนโฟกับ 30M จะ200กล่องแล้วนะฮัลโหล เฮ้ย 30M มายากจังวะทำไมวันแรกมาง่ายจังวะโซนโฟสวยสวยสวย ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างเวลาได้อะไรต่อให้มันจะเกลื่อนเซิร์ฟยังไงแล้วมันเป็นของที่เราภูมิใจจะแคปไว้ตลอดจะกดถ่ายรูปไว้ตลอด ถ้าให้เลือกนะ เอาไอ้ของพวกเนี้ย <coughs> กับเอาหลอด EXP ผมว่าหลอด EXP นะ ผมยังเวลไม่ตัน เนี่ย9หลอดละ แต่ Zone 4กับหลอดกูก็เอา Zone 4 30M กับ Zone 4ก็เอา Zone 4เอามาดองได้ เออ 30M ก็ได้ไม่เป็นไรรอเล่นนะ 30M ก็ได้ โหได้กี่อันเองวะเนี่ย 30M อ่ะ4 อัน4 อัน บ้า เฮ้ยมาช้าจังอ่ะ รอบนั้นเปิดไป200กล่องก็มาต้องเป็น10 อันแล้วมั้ง ต้องขยับนิดนึง นะโมพุทธายะ เย็ดลูกไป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  มาหน่อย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 เอ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ อย่างเงียบอย่างเงียบ ใครอยากให้ทำไม่มีใครอยากให้ทำคลิปอะไรเลยหรอไม่เห็นคนคอมเมนต์เลยดูกันอย่างเดียวว่างั้น เออ Zone 4มารัวๆสวย4 อันละ เฮ้ย Zone 4ติดอัน2 อันเฮ้ยติดกัน2 อันไอ้เหี้ยลิ้นพัน เหี้ย เกินปุยมุย เหี้ย Zone 4ติดกัน2 อัน Zone 4ติดกัน2 อัน เหี้ยเกินปุยมุยอะ เฮ้ย 30M มาอีก เออ Zone 4 5 อันแล้ว ประเด็นคือเอา M ไปขายใครก่อน ต้องเดินต้องเดินมันเป็น trick มันเป็น trick ไม่เชื่อลองทำกันได้นะครับ หนักเป็นไง แค่มาผิดฉายาเองเฮดโรดมาเมื่อกี้ รัวๆจัดรัวจัดไม่ได้มองเลยไม่เอาแต่คนดูไม่ได้ลุ้นอีก เออ นี่ตั้งอย่างนี้ เดี๋ยวผ่านไปแล้วครึ่งทาง ได้มาแล้ว 150M นะ เออ เมื่อวานได้คลิปที่แล้วได้สเก็ตบอร์ดถาวรด้วยสเก็ตบอร์ดเนี้ยสวยสีชมพูอ่ะ เนี่ย แต่ไม่แรงแต่ไม่แรง เอ้าเคียเปิดผิดกล่องตกใจหมด เออ 30M มา 30 อยากได้ 30M ติดกันสัก10 อัน คือประวัติศาสตร์ของทุกเซิร์ฟเลยนะ ไม่มีใครทำได้นะ GM วอนขอคลิปนี้ทะลุล้านวิว ถ้าทำได้แน่นอน ได้ไม่ถึง 400M ก็เกลือ ตอนนี้ยังไม่ถึง 300 เลย ไกลละ อีก 3 อัน 300 ตอนนี้ 210M เฮ้ยฉายามาบ่อยมากอะบายเอ็กมาอีกแล้วอะ เอา Zone 4ได้ไหมถ้าฉายาจะมาแล้ว 30M ไม่มาขอ Zone 4ได้ไหม 4,000 บาทนะเฮ้ย เฮ้ย Zone 4มา <laughs> เยอะจัด Zone 4อันละ200ก็ 1,200 6 อัน 1,200 อันนี้อีก 210M ก็ 2,000 เอ้ยขาดทุนอีกนิดหน่อยเอาหน่อยเอ้ยไม่นิดหน่อยนี่หว่าตอนนี้ M ขายยาก วันนี้เขาก็รีเซิร์ฟไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปเดินให้ดูว่ารีเซิร์ฟไปมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มาหน่อยได้ไหม 30M มาหน่อยได้ไหม เฮ้ย 30M มา Zone 4ก็ได้ 30M ก็ได้เอา 30M ก็ได้แล้ว 30M ดีกว่าครับ เออเหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเหมือนได้ยิน โอ้จะยืนข้างน้องแก้มใครเขามาขุดวะเนี่ย โอ้ขวางอาจจะอยู่ข้างที่รักเราสักหน่อย โลกมันไม่มีอยู่จริงครับกล่องนี้ ไม่มีใครเคยได้นะครับ หรือมีไม่รู้แต่ผมว่าไม่มี บอสซับมาอีกแล้วเฮ้ยบอสซับก็ติดต่อกัน2อันเกินปุยมุ้ยอะ เกินปุยมุ้ยอะเฮ้ยบายเอ็กมาอีกเฮ้ยเกินปุยมุ้ยอะ เฮ้ยเกินปุยมุ้ยอะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไป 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 ไป100 กว่ากล่อง เย 30M ได้มา 240M เองเหรอวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพอซับมากี่อันแล้วเนี่ย4 อัน โซนโฟมา6 อัน 100 กว่ากล่อง 30M มันต้องมา มันเอ้ยฉายามาอีกแล้วเฮดโรสอะไรวะเนี่ย ดองยาวๆแล้วมั้งฉายาเนี่ย ดูดิ เออ ดีดีดีบอสซับมาอีกแล้ว เอา Zone4 ได้ไหมอ่ะเอา Zone4 ได้ไหม Zone4 ได้ไหม Zone4 ได้ไหม บอสซับเฮ้ยฉายามาอย่างเยอะ เกินปุยมุ้ยจีเฮ้ย 30M อะไรวะเนี่ย ต้องทำยังไงก่อนกูต้องทำยังไงก่อนบอกกูทีเดินรอบเมืองเหรอ เฮดโรดอีกแล้วเฮ้ย เออเนี่ยต้องเดินรอบเมืองจริงๆด้วยเป็นไง เป็นไงเป็นไง GM มากระซิบว่าต้องเดินรอบเมืองนะ หยอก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  หาเรื่องโดนแบนกู เฮ้ย ไอ้เหี้ย อย่าเด้ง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 กูเดินผิดอย่าเด้งเออ เหี้ยเกือบเดินผิดชีวิตเปลี่ยน บอสซับมาอีกแล้ว7 อันแล้วบอสซับ บอสซับ7 อัน รอบเมืองแล้วเอาพอแล้ว ต้องขุดสว่านไหม โลไทยแตกนี่เป็นประวัติศาสตร์คลิปเลยนะเว้ยฝากไว้ให้คิด GM มันไม่มีใครได้จริงๆอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันไม่มีใครได้เลยแหละ มันไม่มีใครได้จริงๆนะทุกคนผมไม่ได้โม้นะ ใครอยากเติมก็ไป50 กล่องเนี่ย แจ50 อันกล่อง50 กล่องเนี่ย399 บาทเองนะครับ ถ้าได้ 30M กับ ฉายา Zone4 คุณก็คุ้มแล้วนะครับซื้อได้ที่ แฟนเพจ Zone4 นะครับ Zone4 Thailand นะครับผม อีก50 กล่องไม่มาเลยเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยใครรับซื้อบอกด้วยนะ ใครรับซื้อบอกด้วยนะพวกเนี้ย เยอะมาก ไม่น่ามาแล้วแหละทำใจแล้วแหละโคตรน้อยเลยอะ เซิร์ฟเอ้ยคลิปที่มันมาตอนแรกได้ต้องอันนี้ต้อง28อันมั้งอันเนี้ย500กล่องเท่ากันอะไรอะ เฮ้ย โซนโฟมา7อ๋อแฟนมาแล้วแฟนมาแล้ว ที่รักเขาเกลือฟ้องก่อนฟ้องก่อน GM เฮ้ยโซนโฟมาอีกแล้ว โซนโฟมาติดกันอีกแล้วอ่ะ เหี้ยโซนโฟมาอีกแล้วอ่ะ ที่รักว่าไงวะ ได้มาเท่าไหร่นั่นไม่ถึง300ครับที่รัก เอาไปยาวๆยาวๆจะหมดละ ยาวๆยาวๆจะหมดละ15กล่อง ต้องเดินหน่อยไหม13กล่องเนี่ย8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยหมดครับเอ้ย270 M เองเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ถึง 300 M ได้ 270 M เปิดเลย บอสซับ7อันตีสักอันละ20อ่ะตีสัก100หมดนี่100บาย X อ่ะหมดนี่150หมดนี่150ตีราคาเฉยๆนะ ส่วนโฟอันละ200ได้1,600 1,600บวก150 1,750แล้วก็ได้ M มาอีก 290 M ถ้า M ละ10นะถ้ามันขายออกนะ M ละ10ไม่ขาดทุนถ้า M ละ10ออกนะถ้านะ270 M บวก 1,750เอ้ยไม่ดิต้อง 270 M คูณ10เท่ากับ 2,700 บวก 1,750 ได้ 4,400 ไม่ขาดทุนนะ กำไร 400-500 ถ้ามันออกนะผมพูดถึงถ้ามันออกนะ เปิดสเก็ตบอร์ดต่อ ไป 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 ได้แต่ของวัน เพชรโรดมาไหมเนี่ย โครงสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด บอสมาทำไมวะ ลบทิ้ง ลบทิ้ง ลบทิ้งไปพวกนี้ลบทิ้งไปลบทิ้งไป ลบทิ้งไปมีอะไรให้ทำอีก ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ อัพเวลดีกว่าไป จาก 42% อัพเลยไหม ไม่น่าอัพน่าจะได้ 80 90 เฮ้ยอัพว่ะ 74แล้ว เวล 74แล้ว คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่เอาอีกขายของก่อนใครจะซื้อ M มาซื้อได้นะครับ M ละ10 บาทนะครับ 1,700 M 1,700 M นะมาซื้อได้นะ อยู่ตลอดครับอยู่ V3 ตรงเนี้ยตรงม้าลายเนี่ยที่เขายืนขุดกันเนี่ยเยอะๆ ตัวละครนี้นะครับ เดี๋ยวแลกฟอลคอนให้ดูก่อน ฟอลคอนอยู่ไหน อันเก่าอยู่ไหน อันเก่าอยู่ไหนอันเก่าอยู่ไหนเก็บฉายากันเกะกะ ฟอลคอนอยู่ไหนวะ หรือกูไม่ได้เก็บหรือรวมอันเก่าไปด้วยวะ น่าจะรวมอันอ๋อนี่มองไม่เห็นตาถั่วแล้ว แก่ละแก่ละ แต่เลข3ละ นี่จะมาให้ดูนะครับกิจกรรมที่เขารีเซิร์ฟไปเอาอะไรเข้ามาบ้าง นี่นะครับผม 5M ไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรแลกได้เลย 5M ได้ของรีเจน อยากได้เซตอะไรมา เปิดเอา 5M ชิ้นละ 5M จะมาแลกฟอร์คอนนี่หว่ามาแลกเจนอันนี้ก็ได้25อัน18เอ้ยกี่อันวะเนี่ย8อันเหรอเออ8อัน จัดไป8ชิ้น โอ้ช่องเต็มอีก ค่อยเปิดแล้วกันทุกคน วันนี้ก็ตีสักเท่าทุนแหละไม่ได้กำไรหรอกเท่าทุนแหละวันเนี้ย290ไอคลิปแรกอย่างดีเลยคลิปแรกกำไรเยอะนะ ทำไปเล่นไปกำไรหลายพันนั้นนะคลิปแรกอะ แต่หลังๆมาเกลือเกลือเกลือเรียบร้อย บัตรซบ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้แค่กดไลค์ให้ก็พอกดติดตามให้ก็พอ ใครจะสอบถามอะไรพิมพ์มาถามได้นะครับบ๊ายบาย